เอิ้นโตแล้วนางเอกใหญ่
เดี๋ยวอีก 20 นาทีได้เข้า
<laughs> เอาได้พอดี แล้วอีก 20 นาทีได้เข้าพะนาโอ้ก็ดีใจ
น้ำตาพี่ต้อยน้ำตา
เดี๋ยวจะไปเงียวกัน
น้ำตาแล้วก็ไปดวงอ้าว
รอแต่ตี 5
ตี 5แต่งตัวตั้งแต่ตี 5ผู้กำกับเรียกแล้วดีใจว่าจะเรียนเดี๋ยวบ่ทัน
อีก 20 นาที
พ่วงกับว่าอีก 20 นาทีพะนะโอ
ฉันจะเจอดั้มบ้านน้องนาโนจัดการ
ต้องโดนแน่นอนพี่น้ำเพชรอ่ะ
ไม่ได้ใครพูดไปหาก็เยไป
แต่งตัวตี 5ได้ถ่าย5 โมงเย็น
แมนบ่ได้ได้นี่เดี๋ยวแบะบ้านฮักน้องนาโนถล่มเด้ เดี๋ยวโดนถล่มเด้กองนี่ อย่าเล่นเล่นๆเด้อ FC พลังเงียบเด้นี่
พลังเงียบเงียบจริง
เงียบจริง พี่นาโนเห็นหิวข้าวหรือยัง
เขากองไปกินข้าวกันไปกิน พี่นาโนพาเด็กน้อยไปกินข้าวก่อน
เห็นข้าเจ้าตำสมตำได้ยินเสียงสมตำอยากกินอยู่เด้ ปะเอาไปหากินข้าวปะพี่ ไปบ่
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในป่ามันจะไม่มีอะไร
อุ้ย
ต้องเข้าป่า
เข้าป่าพร้อม
เอาไม่ได้ใครหนาเสร็จไหนเครื่องโมเต
เอิ้นแล้วเขาบอกว่าอีก 20 นาที กันซีนขาด
ทานในป่าค่ะนะ
ในป่า
เออทานในป่า
ก็ไปเด็กถึงเขาคุณบอก
เออจะไปเตรียมเห็นอะไรปุ๊บ
คือแม่กับลูก
อันนี้ตัดไม่เหรอ
ไปเนาะ
คือเลือดแท้ ได้ทายแล้ว เห็นบ่
ถึงคิวแล้วเหรอ
ตัดไม่แล้วโอเค เดี๋ยวน้องสิไปเล่นไม่
โอ้ย
ไม่ได้ถ่ายวีดีโอ
นี่มันสิยากอันนี้ล่ะ
ถ่ายวีดีโอไหม
ก็เลยเพราะว่าบ่มีผู้ใดเอาลงแม่นบ่ล่ะ
แป๊บนึง เออ แห้ง
<laughs> ก็ มีมันเนี่ย สายเข้าวันนี้กับกล้องห้างดิที่เนี่ยโอ้จะไม่มีอุปสรรคนางเอกเขาก็ได้
อุปสรรคหลายแท้
อืม เหลือตน
คิวชาวบ้านมาสรุปถึงในผลงานอยู่20 นาทีเหรอ
ก็เลยหันหลังกลับบ่ทันซ้ำงวบวุบ พี่นาโนปะเราไปเปิดห้องนอนด้วยกัน
นั่น
นอนห้องแอร์ง่วงละ หัวใจ อุ้ยอยากกินส้มตำเผ็ดๆกินบ่
เนาะ
เสียงคือสิห้องหายนี่ดีพระเจ้าตำ ตำได้อยู่ดีมีโคกพี่นาโนไปตำหมกกอปะ
มึงตอบตอนหน้าใช่ไหมเหม็น ใช่คุณแผนขาคนสร้างใช่ไหม
<laughs>
โอ้ย
ชื่นชอบ
อีหยังก่อคุณแทนยังก่อ
ได้แล้วเด้อ นี่มันสิยากอันนี้ล่ะ ฉันว่าอั่น ต้องไปเฮ็ดคลิปใหม่แล้วล่ะแบบว่ามาไล่ใหม่แหม
จากมีคุณแผน
แบบมันมีวิธี
แต่ว่าเอาคลิปเก่าแล้วบ่ต้องไป
เขาเพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นนั่นสิ
พี่นาโนไปตำส้มตำอ่ยากกินอยู่
แม น ผู้ลางคนเขาเจ้าอยากกินแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็นจั่งซี้แหม
ตัวเดียวเดียวกัน
พี่นาโนว่าอีนี่อยากจะน้ำกู
แต่มันเตรียมมาข้าวเดียว
ว่าอย่าง ว่า
กินไหมพี่ก้อยพี่เหมียวกินส้มตำไหม อยากบ่กินได้เยอะบ่นะ
พอได้เด้ จังซื้อ ตะบกม่วงไปยังไง
ตำหมักม่วงตำหมักกอแหม่ตำหมักกอเผ็ดเผ็ด
เดี๋ยวสิไปตามตัวจริง
เปิดร้านส้มตำนาโนใครแต่เพื่อใดตำแซ่บนี่นางเอกตำแซ่บบ่นี่
ฉัน
โอเค เคยเปิดร้านส้มตำมาก่อนใช่ไหมขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ
ใช่ค่ะ
ร้านชื่อร้านว่า
แซ่บนัว
โอ้
แซ่บนัวบายนาโน
การันตีเลยโอเคปะอุ้ยหอมกินปะเดี๋ยวเนาะ
อุ้ยผู้ชายทักมาว่าคิดถึง
เห็นไหมล่ะ
เออเอาซิ
ความซวยน่ะ
เอาซิ
ความหยัง
ความซวย ความซวยน่ะพี่น้องเหรอ เหี่ยวนอจอง
อย่างเนาะ
เขาอยู่นำก้อยเด้ประมาณซี้
ป้าสิเพจคลิปสำสมตำแล้วเนี่ยป้า
ก็เลยว่าบ่เป็นหยังเลยซี้นะ
เดี๋ยวไปเหี่ยวก่อน
มา
ไปเหี่ยวก่อน
เงี้ยวใส่ในของน้ำนี่นี่ของน้ำไม่หนีมานี่มานี่เดี๋ยวพาไปป้า
ห้องน้ำ งานแบบแป๊บนึงนะโด
โอ้ยชัดแบบ หัวใจกะบยานบา วันนี้มีคนชัน ไป
อันนี้คือนะ
ไป
ไปเยี่ยวก่อนค่ะ
โอเค ดูแม่เขาทำกับข้าวน่ากินมาก แม่ลูกอยากกินส้มตำลูกตำกินได้ไหม
ได้เดี๋ยวสับมะกอให้
โอเคครับเดี๋ยวตำให้นางเอก
ค่ะเดี๋ยว
กับพี่มิว
เดี๋ยวแม่จะตำเดี๋ยวสับต่อย
ได้ครับแม่ขอบคุณแม่มากๆครับแม่น่ารักมากๆนะครับ แม่ข้าเจ้าของสถานที่แล้วกำลังกินข้าว น่ารักมากๆสถานที่ ครับเมืองแม่แล้ว เด็ดบกอจากต้นสดๆเลยนะคะพี่น้อง
จากต้นเลยนะคะ
เป็นเกียรติมากครับแม่ขอบคุณแม่มากๆนะคะ คุณแม่เจ้าของสถานที่
นู่นอันนี้เจ้าของรีสอร์ท
ครับเดี๋ยวพี่นาโนมาตำ สถานที่ ติดแต่ตามไปไหนนังยากกับพี่ก้อยข้าเจ้าอยากกินอีหยังสมๆเปรี้ยวอยากกินสมตำเผ็ดๆขอบคุณครับ
แม่ปอกประกอบก่อนนะ
เจ้าของสถานที่ดูแลดีมาก มาได้นะครับที่ฟ้าใส
เพื่อนไทยภู
เฮือนไทยภูนะครับ อยู่ที่ภูผาม่านนะครับ
อันนี้เจ้าของรีสอร์ทค่ะ
อันนี้แม่เจ้าของรีสอร์ทแล้วกำลังรับประทานอาหารนะคะ
คุณแม่เจ้าของคุณแม่เจ้าของ
แบบคุณแม่เจ้าของ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาตำส้มตำหรือว่านางเอกจะตำเองจ๊ะ
ครับ เดี๋ยวนางเอกใหญ่จะตำให้นางเอกเล็กใช่ครับ แมนกำลังฮีไทย
ออมแปมมา เสียงเธอบ่มีลิโตนะคะ ว่าเสียงเธอมันไปสุดกว่านี้นะ
บืนบืนบืน
ไปตำส้มตำพี่มิว ตำส้มต
แบบบืนบักคักแบบว่าตอนแรกนะ ฉันไม่ได้นอนเลยเด้อเธอเพราะตอนแรกว่านัดย่ำแรงบ่เพิ่นบ่ว่า
ำนี่ แม่เราฝากไว้ให้เราไปตำส้มตำ พี่เอาไปสำนีเด้อพี่น้อง
แม่เรา